สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอยบ้านๆบีบีกันเช่นเคยนะครับ วันนี้พามารับชมนะครับ เป็นปืนยาวไฟฟ้า ตัวนี้เป็นงาน G&G ARP 556 นะครับเวอร์ชันไทยแลนด์นั่นเองครับ ตัวนี้จะได้รับความนิยมมากเลยนะ ตัวนี้ผมมาฉบับแต่งให้รับชมเนาะเพราะว่ารีวิวเดิมๆเนี่ยผมรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาพูดถึงรายละเอียดกันสักเล็กน้อยนะครับ ว่าปืนเดิมๆเขานะจะมีอะไรมาให้บ้าง เปิดกล่องมานะครับก็จะมีเจ้าตัวปืน 1 กระบอกนะและแมกกาซีนครับพร้อมคู่มือในกล่อง นี่ตามภาพนี้เลยนี่ครับ จะมาแบบนี้เลย 1 ชุดนะครับ ไม่มีแบตไม่มีที่ชาร์จมาให้ แต่ตัวนี้ที่ผมมารีวิวก็คือการตกแต่งเจ้าตัวปืน เดิมๆนะครับ ตกแต่งอุปกรณ์เท่านั้นเอง ตกแต่งอะไรลงไปบ้างนะครับ นี่ ชุดหน้านะ ตัวนี้ก็จะเป็นกริปมือนะครับ ตัดเองเนาะ M-Rock ไฟฉายพร้อมขาเฉียงนะครับ ปรับระดับได้ ตัวนี้เป็น Taser Blaster นะครับ เป็น taser ยิงลูกเรืองแสงครับ ส่วนตัวนี้เป็นเจ้าตัว Dot Victor Marvelak Gen 2 เป้าคมนะครับ ปรับได้ 11 ระดับ เป็นตัวปรับนอก ผมจะมารีวิวให้รับชมนะครับสำหรับเจ้าตัวรุ่นนี้ใช้งานกับปืนจริงได้ด้วย นี่ข้อดีเขาเลย ตัวนี้เป็นแผ่นท้ายนะครับ สามารถปรับได้ 2 ระดับ ผมเนี่ยเคยรีวิวไปแล้ว ตัวนี้ช่องเขาใหญ่ ใหญ่แล้วใส่แบตง่ายนะครับ ส่วนเจ้าตัวชุดไฟนะครับจะอยู่ด้านนี้เลย ปรับได้ 3 โหมดนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ปรับได้โหมดอะไรบ้างนะครับ 1 ก็จะเป็น semi ก็คือทีละนัดนั่นเอง 2 จะเป็น auto ครับ และ 3 จะเป็น burst mode ยิงทีละ 3 นัดนั่นเองครับ โดยวิธีการนะครับเรากดไกค้างไว้ 10 วิ ปรับไปที่ semi นะครับ ให้ไฟสัญญาณขึ้น หลังจากนั้นไฟขึ้นเราไปที่ auto นะครับ มันก็จะทำงานเป็นระบบ burst mode ยิงทีละ 3 นัดให้เราเลย ยิงเสร็จแล้วเราเบื่อแล้วเนาะหมด 3 นัด เราจะเปลี่ยนยังไง เข้าไปที่ semi เหมือนเดิมนะครับ ก็คือทีละนัด ผมทำให้ดูดีกว่า semi นี่ครับก็คือฝั่งนี้นะครับ ปรับไปตรงนี้ยิงทีละนัดนั่นเอง กดค้างไว้ครับ ไฟแดงขึ้น 10 วิ เนี่ย มันก็จะกลับไปโหมด auto เหมือนเดิมนะครับ เราก็ปรับมาที่ auto สามารถยิงได้เลย แบบนี้นั่นเองครับ ส่วนใครที่ไม่อยากปรับตรงนี้นะครับ เพียงแค่ถอดแบตที่พานท้ายออกแค่นั้นเอง โหมดก็จะปรับมาสู่โหมดปกติเลยครับ มาดูนะครับ ตัวนี้เป็นพานท้าย G&G ปรับได้ 2 ระดับนะครับ อันนี้เป็นระดับที่ยาว ฝั่งนี้นะ นี่ครับ อันนี้เป็นกล้องวิกเตอร์นะครับ ขาปลดไว นี่ ใช้งานได้ดีเยี่ยมนะครับสำหรับกล้องวิกเตอร์ ตัวนี้เป็นหางหนูนะครับ ใช้กาวติดตรงนี้ได้เลย กาวสองหน้าที่มีมาให้นะครับ ตัวนี้เป็น grip มือครับใส่กับตรงนี้ได้เลยง่ายๆ ตัวนี้เป็นแม็กเสริมนะครับ นี่ข้อดีของ G&G ก็จะมีปลดแม็กสองฝั่งครับ อันนี้เป็นแมกกาซีนเดิมๆเขานะ ตัวนี้เป็น body เขาครับ สามารถปรับฝั่งนู้นได้ด้วยเหมือนกัน ตัวนี้ทำมาหลอกนะครับ มีไว้ทำเล่นเนาะ โอเค ส่วนความแรงนะครับ ตัวนี้เคยพูดกันไปแล้ว ความแรงจะอยู่ประมาณ 350 fps ด้วยกระสุนขนาด 0.20 กรัมนั่นเอง สามารถนำลงสนามได้เลยนะครับ แมกกาซีนตัวนี้เป็นแม็กยาวนะ จะแตกต่างจากตัวอื่นกระสุนบรรจุเยอะกว่า บรรจุเนี่ยตามข้อมูลอยู่ที่ประมาณ 450 นัด เป็นแม็กยาวนะครับ เป็นแบบปั่นนะ นี่ก็จะมี marking G&G มาให้เรา ภายในของ G&G ถือว่าดีแล้วนะครับ ตัว 556 ตัวนี้ ปรับแต่งนิดหน่อยได้เลยนะ ภายในเขานะครับถือว่าทนแล้วนะสำหรับรุ่นนี้ครับ แต่ว่าใครอยากแต่งก็ตามสไตล์ของคนเล่นได้เลยครับ จะมาแนว speed เนาะ ความแม่นเดิมๆเนี่ยผมบอกก่อนนะฮะว่ายังไม่แม่นเราต้องไปแต่งใส่ท่อรีดหรือเก็บเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ เสริมเพื่อความนิ่งของลูกกระสุนความแม่นนะครับ แล้วก็เซตระบบภายในด้วยนั่นเองครับ ตัวนี้นะครับเป็นวัสดุพลาสติกนะครับ หรือว่าโพลิเมอร์นั่นเองครับ ทั้งท้ายแล้วก็เจ้าตัว body นะครับ รวมถึง grip มอเตอร์ด้วย ส่วนรางหน้านะครับจะเป็นโลหะ เป็นงาน CNC น้ำหนักเบาอยู่นะครับ ไม่ได้หนักมาก ส่วน gearbox ภายในเป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะ เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยของ 2021 กันเลยครับ ตัวนี้เป็นล็อตใหม่นะครับ ผมได้ตกแต่งรีวิวเบื้องต้นให้รับชมก่อนสำหรับการใช้งานเนี่ยใครที่อยากรู้ข้อมูล ผมทำข้อมูลไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปืนเดิมๆกับการใช้งานเบื้องต้น วันนี้ก็จะมารีวิวคร่าวๆให้รับชมนะ ว่าสามารถตกแต่งแนวไหนได้บ้างนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบอยบ้านๆด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ